อ่าสวัสดีครับทุกคนสบายดีเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้บ่ได้สิพาไปกินย่างเนยไปกินบุฟเฟ่ต์เนาะแต่ไปกับหมู่หมู่ก็ย่างกับเมียบ่ได้ก็ย่างคนเดียว เนื่องจากว่าไปสุดก้อนเนาะน้ำจิ้มอยู่ห้านบ่แซ่บบ่ได้กินได้หน่อยเดียวมื้อนี้บ่ได้ก็เลย นี่ เตรียมตำน้ำพริกไปน้ำพี่น้องเนาะมันยังกินได้หลาย เดี๋ยว ตอนนี้บ่ได้ก็มาฮอดตลาดเดี๋ยวบ่ได้สิไปซื้อ น้ำจิ้มซีฟู้ดต่อเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่ห้านเขาเจ้ามันกินบ่แซ่บแล้วมันได้กินหน่อย มันกินบ่คุ้มโมซื้อซื้ออะไรเปล่า
นะ เฮ้ยนายจี้อยู่ไหน
น้ำจิ้มอยู่นู่น เด็กก็ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดมาแล้วเนี่ยซื้อมายี่สิบบาท แล้วก็ตัวที่บ่ได้ตำเองใครเอ่ยอยู่ข้างหลัง <laughs> กลับมาฮอดแล้วโอเคสองคนเดินเข้าไปเราก็เดินทีหลัง เราก็เลือกโต๊ะกันนะครับ นั่งโต๊ะไหนดี ตรงนี้ไหม ตอนนี้ครับสิมาเบิ่งเนาะว่ามีอย่างกินแน่ มีน้ำจิ้มอะไรบ้างเอ่ย น้ำจิ้มพริกไทยดำน้ำจิ้มแจ่วซีฟู้ดน้ำจิ้มซุกี้แล้วก็น้ำจิ้มอะไรดะ น้ำจิ้มซุกี้เหมือนกัน โอเคนางเอกของเราก็ตักน้ำจิ้มแล้วนี่โอ้โหดูน่ากินมากเลยเอ้าตอนนี้เราก็ตักกุ้งดีกว่าเราเอาอะไรบ้างปลาหมึกเอาแล้วใช่ไหมผักอะไรบ้างผัก
นี่เลยสัตว์นี่วันนี้来和有什么？
อร่อยไหมครับเสี่ยตอนนี้ก็ก็เด็ดกุ้งอย่างเดียวเลยครับ เด็กก็เอามาแต่กุ้งอย่างเดียวเลยนะครับจะกินกุ้ง
ไปช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อะไรนะ หมดหมดหมด กำลังกินแบบแซ่บเลยแต่ว่าฝนมาไล่ละเดี๋ยวสิกลับก่อนเดี๋ยวสิกลับก่อนเนาะเพราะว่าฝนตกหลังจากนี้เขาก็สิกลับเนาะเพราะว่าฝนตกมาแล้วก็เลยแบบต้องเช็คเช็คบิลก่อนนะเนาะทุกคนบรรยากาศที่พามากินหมูกระทะครั้งแรกตั้งแต่มาอยู่ไทยตอนนี้ก็กินอิ่มแล้วสิกลับเมื่อบ่ได้ก็กินกุ้งไปเบิดประมาณครึ่งโลเอ้ยโลครึ่งประมาณนี้ประมาณโลหนึ่งอ่าหลังจากที่เรากินบุฟเฟ่ต์มาเนาะเราก็สิมาเราจะมาซื้อผลไม้นะครับผมนี่ผลไม้ครับอันนี้นี่นี่ครับคนที่ไม่มีแฟนก็เดินแบบนี้ครับเพื่อนก็เดินกับแฟนเราก็เดินคนเดียวโอ้โหสุดยอดอ่าเนาะทุกคนตอนนี้เราก็สิมาซื้อผลไม้ซื้อหมากไม้
พริกไทย
องุ่นอันนี้แพ็คเท่าไหร่นะสามสิบสองบาทเหรออืมไปได้กับโมได้อะไรบ้างได้องุ่นแล้วก็ฝรั่งแล้วก็เค้กกล้วยหอมอันนี้อันนี้อะไรข้าวเกรียบ
แล้วก็ขนม